สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ หลายๆคนคงคุ้นกับหน้าสดๆจูนแล้วใช่ไหมคะ บางคลิปก็มีคิ้ว บางคลิปก็ไม่มีคิ้ว จูนว่าตอนนี้ใครหลายๆคนเนาะที่ดูคลิปจูนหลายๆคลิปมาเนี่ยน่าจะเริ่มจับสังเกตได้แล้วว่าจูนเป็นผู้หญิงไม่มีคิ้วค่ะ พอไม่มีการแต่งหน้าเนี่ยหน้ามันก็เลยจะแบบดูล้นๆแบบนี้ไปหน่อย ก็ยังไงก็ขอให้มองข้ามเรื่องนี้ไปละกันนะคะ ก็มาฟังจูนเมาส์มอยกันละกันค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ที่จูนตั้งใจจะมาเมาส์มอยเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่จูนได้มีการเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องที่จูนน่ะได้รับวีซ่า Resident ที่นิวซีแลนด์เรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนั้นเนี่ยจูนทำขึ้นมาเพราะว่าตัวจูนเองเนี่ยได้ไปขอไอ้ไข่หรือตาไข่เอาไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดตัวจูนเนี่ยได้รับวีซ่าตัวนี้ตามระยะเวลาที่จูนอยากจะได้แล้วเนี่ยจูนน่ะจะทำคลิปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ให้คนที่ติดตามคลิปจูนแล้วก็ติดตามช่องจูนได้รับชมรับฟังกันค่ะ แต่ว่าในคลิปนั้นเนี่ยจูนได้มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องวีซ่ากรีนการ์ดเอาไว้ด้วยหน่อยนึงนะคะ แล้วก็หย่อนคำถามไว้นิดนึงว่าถ้าใครอยากจะฟังเรื่องนี้ต่อเนี่ยก็ขอให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวตัวจูนเนี่ยจะหาเวลามาเล่าเรื่องวีซ่ากรีนการ์ดตัวนี้ให้ฟังอีกคลิปนึงค่ะ ทีนี้หลังจากนั้นนะคะ ก็มีคนชมคลิปนี้อยู่จำนวนนึง แล้วก็มีคนอยู่ประมาณน่าจะ สองสาม คนได้มั้งที่รู้สึกว่าอยากจะรู้เรื่องกรีนการ์ดของจูนตัวจูนเองเนี่ยไม่ต้องแบบให้คนมาบอกจูนแบบเป็นร้อยเป็นพันนะคะ บอกจูนคนเดียวว่าอยากฟังตัวจูนก็ทำคลิปแล้วค่ะ <laughs> เออ ก็เลยหาเวลานะคะ มาพูดคุยเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องวีซ่ากรีนการ์ดให้ฟังกันค่ะ ว่าตัวจูนเองเนี่ยมีการพูดคุยเกี่ยวกับการใช้ชีวิต แล้วก็การขอวีซ่า การนู่นนี่นั่นที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมาหลายคลิปมากๆ ไม่เคยพูดถึงอเมริกามาก่อนเลย แล้วทำไมอยู่ดีถึงมีเรื่องอเมริกาเข้ามาได้ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวไปฟังกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงวีซ่ากรีนการ์ดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจูนขอเกริ่นเล่าให้ฟังก่อนละกันเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัวจูนเองถึงไปทำวีซ่าตัวนี้ที่อเมริกาค่ะ อยู่ที่นิวซีแลนด์ยังไม่โอเคอีกหรอ ทำไมถึงอยากจะย้ายไปอยู่อเมริกา เดี๋ยวตัวจูนจะเล่าอะไรให้ฟังในนี้นะคะ อย่างละเอียด เล่าแบบเปิดอกเปิดใจให้ฟังเลยค่ะ ยังไงคนที่ติดตามฟังหรือชมคลิปนี้นะคะ จูนขอให้ฟังกันจนจบนะคะ เดี๋ยวจะได้มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตัวจูนเองเนี่ยพอย้ายมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ตัวจูนอ่ะก็ได้หาข้อมูลเนาะ แล้วก็คอยพูดคุยถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องการขอวีซ่า เกี่ยวกับเรื่องของการสมัครวีซ่าเอ่อ resident หรือ permanent resident ไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะทำให้จูนเนี่ยอยากจะทำคลิปเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิต แล้วก็การทำวีซ่าที่ประเทศนิวซีแลนด์ แม้ว่าตัวจูนเองเนี่ยจะไม่ใช่ immigration advisor นะคะ อาจจะไม่สามารถที่จะแนะนำอะไรได้เชิงลึกเหมือน immigration advisor นะคะ แต่ตัวจูนเองเนี่ยอยากจะนำประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็อยากจะนำสิ่งที่จูนไปอ่านมา หรือไปค้นหามานะคะ มาเล่าแล้วก็มาแชร์ให้หลาย ๆ คนน่ะได้รู้กันเหมือนอย่างที่จูนได้รู้ค่ะ อย่างน้อยเนี่ยคนที่ดูคลิปจูนเนี่ยดูช่องจูนเนี่ยเขาอาจจะนำ keyword บางคำนะคะ ที่เขาฟังจากคลิปจูนเนี่ยไปหาข้อมูลต่อแล้วอาจจะนำพาเขานะคะ ขอวีซ่าทำงานหรือขอวีซ่าใด ๆ ก็ตามที่เขาอยากได้เนี่ยมาอยู่ที่นิวซีแลนด์ได้อย่างที่เขาต้องการได้เหมือนอย่างที่จูนอยากจะได้เหมือนกันนะคะ ทีเนี้ยพอตัวจูนน่ะเริ่มหาข้อมูลเนาะเริ่มอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นก็ได้รู้แล้วว่า เอ้ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง เราถึงจะได้ resident อย่างที่เราอยากได้อะค่ะ ทีเนี้ยตอนนั้นนะคะ มันมีวีซ่าตัวหนึ่งค่ะ คือวีซ่า work to resident วีซ่า work to resident นะคะ เป็น work visa อีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราถือวีซ่าตัวนี้ สอง ปี มันจะสามารถ apply หรือสมัครเป็นวีซ่า resident ได้อย่างอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนแบบบันไดขั้นเล็ก ๆ ที่จะนำพาเราไปสู่ พี อาร์ ได้ค่ะ แต่ตอนนั้นเนี่ยตัวจูนเองอ่ะก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเอกสารใด ๆ มากนัก คิดว่าสิ่งที่เรารู้แล้วเนี่ยค่ะ คือความสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องปรึกษา Immigration Advisor นะคะ ตัวจูนเองเนี่ยจุดเริ่มต้นอ่ะทำด้วยตัวเอง แล้วก็มองว่าตัวเองอ่ะน่าจะมีเอกสารพร้อมแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครวีซ่าตัว Work to Resident นะคะ แต่พอสมัครวีซ่าตัวนั้นนะคะทำให้ได้รู้ว่าตัวเราเองเนี่ยมีเอกสารเกี่ยวกับการทำงานที่ยังไม่ละเอียดและชัดเจนมากพอที่จะทำให้สมัครวีซ่าตัวนั้นได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเลยทำให้จูนน่ะรู้สึกว่าหูกว่าจะได้ พี อาร์ ที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันยากเหลือเกินแต่แต่นะแต่อยากจะบอกว่าคนที่ดูคลิปนี้มาถึงตรงนี้อย่าคิดว่าจะยากเหมือนจูนนะคะ แต่ละคนเนี่ยมีคุณสมบัติเนาะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่ได้ยากเหมือนจูน เพราะว่าเขาอาจจะมีคุณสมบัติที่ Immigration ต้องการมากกว่าจูนนะคะ แต่ของตัวจูนเองที่ยากเนี่ยเพราะว่าตัวจูนเองเนี่ยไม่ได้เรียนจบที่นี่ แล้วก็บวกกับภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่สามารถสอบได้ ไอเอล หกจุดห้า ด้วยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าหูเราพยายามมาขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่สามารถขอวีซ่าตัวนี้ได้เลย ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดทำให้มีคำถามเล็กๆขึ้นมานะคะว่าหรือว่าเราควรจะเปลี่ยนประเทศย้ายประเทศดีไหมนิวซีแลนด์อาจจะไม่ใช่ประเทศที่เราจะอยู่ได้นานๆก็ได้ค่ะ จูนไม่อยากรู้สึกว่าเอ๊ะเราพลาดบันไดผิดฝั่งพลาดบันไดผิดกำแพงอะไรเงี้ยทีเนี้ยมันก็เลยทำให้จูนนะคะ เริ่มไปหา connection นะคะหลายๆคลิปเนี่ยจูนจะพูดเอาไว้เยอะเลยนะคะ ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆกับคนที่อยากจะมาทำงานต่างประเทศ และจูนเชื่อว่าไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานต่างประเทศเท่านั้นนะคะ อีกหลาย ๆ เรื่องสิ่งนี้ก็สำคัญมาก ๆ ค่ะ ก็คือ connection connection ในที่นี้ไม่ใช่แค่คนรู้จักอย่างเดียวนะคะ connection ในที่นี้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เขาจะต้องไว้ใจเรา แล้วก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไง เพราะว่า connection เหล่านี้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่นำพาเราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการได้ด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้จูนก็เลยเริ่มมองว่า เอ๊ะ เรามีเพื่อนเราเนี่ยอยู่ที่ประเทศอื่นๆบ้างไหม เดี๋ยวเราลองถามหาข้อมูล เราลองถามหาอะไรจากเพื่อนๆบ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้เอา keyword บางคำเนี่ยมา search หาข้อมูลต่อค่ะ ทีเนี้ยช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงโควิดพอดี พอเป็นช่วงโควิดมันก็เกิดการล็อกดาวน์แต่ละคนก็ว่างกันใช่ไหมคะ พอแต่ละคนว่างกันแล้วปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ยมันก็เลยมีเวลาได้มาพูดคุยเมาท์มอยกันเยอะขึ้น แล้วก็หนึ่งในเพื่อนที่จูนรู้จักอะนะคะ ก็ได้ทำงานอยู่ที่ประเทศอเมริกาค่ะ เพื่อนคนนี้นะคะทำงานอยู่ในวงการร้านอาหารเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยนายจ้างของเขาเนี่ยกำลังอยากที่จะได้คนทำงานเพิ่มอยู่พอดีเลย ด้วยความที่ว่าเพื่อนเขานะคะรู้จักพวกเรา เขาได้รู้ว่าทางพวกเรานะคะเป็นคนนิสัยใจคอยังไง ทำงานมีความรับผิดชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจทำงานแบบไหนค่ะ เลยทำให้เพื่อนคนนี้นะคะ กล้าที่จะแนะนำพวกเรานะคะ ให้กับนายจ้างได้รู้จักค่ะ แต่ทีนี้ความพิเศษก็คือนายจ้างคนนี้นะคะ สามารถสปอนเซอร์คนต่างชาติไปทำงานที่อเมริกาได้ด้วยวีซ่ากรีนการ์ด อี บี ทรี ค่ะ เพื่อนจูนคู่นี้นะคะ เขาก็ได้วีซ่ากรีนการ์ดจากนายจ้างคนนี้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็นายจ้างคนนี้นะคะ ขอวีซ่ากรีนการ์ดให้กับคนต่างชาติที่อยู่ไทยมาแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ ทีนี้พอเขาเห็นว่าพวกเราอยู่ที่นิวซีแลนด์ใช่ไหมคะ แล้วก็ดู ซี วี พวกเราแล้วเนี่ย ทางนายจ้างก็เลยมีความสนใจนะคะ อยากจะ offer job ให้กับพวกเราค่ะ ก็เลยเป็นที่มาเริ่มต้นในการขอวีซ่าตัวนี้ที่อเมริกาค่ะ ตอนนั้นนายจ้างก็ถามนะคะว่าอยู่ที่นิวซีแลนด์น่ะก็ดีอยู่แล้วนะ ทำไมถึงอยากย้ายไปอเมริกา จูนก็เล่าเรื่องตรงนี้นะคะ ให้นายจ้างฟังว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ที่นิวซีแลนด์แล้วเนี่ยเราไม่เห็นอนาคตของเราเอง เพราะว่าการที่เราอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะ เราจะทำได้แค่เพียง work visa เท่านั้นค่ะ เราไม่สามารถที่จะขอ resident permanent resident ได้เลย เพราะว่าด้วยข้อจำกัดนะคะ แล้วก็เงื่อนไขในการขอเนี่ย ทาง immigration นิวซีแลนด์เนี่ยเขาปรับให้ยากขึ้นทุกปีทุกปี แล้วก็บวกกับตัวเราอายุมากขึ้นแล้ว จะให้กลับไปเรียนใหม่เนี่ย ก็บอกตรงๆนะคะว่าไม่ไหวจริงๆ เราก็เลยอยากที่จะมองหาประเทศอื่นนะคะ ที่เขาจะเอื้อให้กับเรานะคะ แล้วก็จังหวะดีมากเลยค่ะ ที่ทำให้เรามารู้จักนายจ้างคนนี้ผ่านเพื่อนที่ทำงานอยู่กับนายจ้างคนนี้ค่ะ ทีนี้ก็เลยเข้าสู่กระบวนการในการเตรียมเอกสารเพื่อที่จะยื่นขอวีซ่าตัวนี้นะคะ แต่ว่าการขอวีซ่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้แบบรวดเร็วนะคะ จะต้องใช้ระยะเวลารอประมาณ สอง ปี เพราะว่ามันมีกระบวนการตรวจสอบค่อนข้างเยอะค่ะ ทางนายจ้างอ่ะจะต้องแสดงให้ทางอเมริกาเห็นว่าทางเขาเนี่ยขาดแคลนแรงงานคนทำงานจริงๆ เลยเป็นเหตุผลที่ต้องทำให้สปอนเซอร์คนจากต่างชาตินะคะ เข้ามาค่ะ ซึ่งกระบวนการต่างๆเนี่ยมันจะมีความสลับซับซ้อนค่อนข้างมาก ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้พวกเราเลือกที่จะใช้ทนายทางอเมริกาค่ะ เป็นทนายคนไทยนะคะ ที่เขาจะดูแลเรื่องเคสวีซ่าของเราตรงนี้ค่ะ ก่อนที่เขาจะรับเคสพวกเราไปนะคะ เขาก็ได้มีการสัมภาษณ์พวกเราด้วยเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติที่พวกเรามี เพื่อที่ว่าเขาจะได้ดูว่าพวกเรามีโอกาสที่จะขอวีซ่าตัวนี้ได้หรือเปล่าค่ะ แต่ว่าทางทนายเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้นะคะ ว่าขอไปแล้วเนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่าน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องอยู่ บนการพิจารณาของทางอเมริกาด้วยเช่นกันค่ะ แต่เขานะคะมีประสบการณ์ในการทำวีซ่าตรงนี้มาค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยใช้ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ มาวิเคราะห์ดูว่าเขาควรจะรับเคสเราหรือเปล่าค่ะ พอทางทนายรับเคสพวกเราไปแล้วใช่ไหมคะ พวกเราก็ทำการส่งเอกสารต่างๆให้กับนายจ้างนะคะ แล้วก็ทางนายจ้างเองเนี่ยก็ต้องเตรียมเอกสารเพื่อยื่นเข้าทางหน่วยงานที่อเมริกาด้วยเช่นกันค่ะ ตรงนี้จะใช้เวลาประมาณแบบหกเดือนได้เลยนะคะ กว่าจะเข้าสู่กระบวนการของเอกสารของลูกจ้างอีกทีนึง ทีนี้ด้วยความที่จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ จังหวะนรกหรือเปล่า อยู่ๆทาง Immigration New Zealand นะคะ มีการประกาศออกมาว่าจะให้วีซ่า resident resident เลยนะคะ ไม่ใช่ work to resident ให้วีซ่า resident กับคนที่ถือวีซ่าทำงาน ที่อาศัยอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ สาม ปีขึ้นไปนะคะ โดยไม่ร้องขอคะแนนสอบภาษาอังกฤษ และไม่ร้องขอวุฒิการศึกษาที่จบที่ประเทศนิวซีแลนด์ด้วยค่ะ อะไรมันจะง่ายแบบนี้ ตอนนั้นที่ข่าวออกมานะคะ หลายๆคนแทบจะไม่เชื่อหูตัวเองด้วยซ้ำว่าทาง Immigration New Zealand จะปล่อยวีซ่าง่ายขนาดนี้ค่ะ แต่ตอนนั้นน่ะตัวจูนน่ะเฉยๆมากเลยนะ บอกตรงๆ เพราะว่าเราอะพุ่งเป้าไปที่อเมริกาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราอะเตรียมใจที่จะย้ายไปอยู่อเมริกาเรียบร้อยแล้วค่ะ เลยทำให้เรารู้สึกว่า เออ ก็ เออ เออ ก็ ก็ ก็อยู่แค่เนี้ย คือแบบไม่ได้รู้สึกแบบว่า เฮ้ย ดีใจว้าวจะได้ คือตอนนั้นแบบเฉย เฉย เฉยมากๆ แต่ว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะพลาดนะคะ เพราะอย่างที่บอกคือมันไม่มีใครสามารถมาการันตีกับเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าเราจะได้วีซ่าที่อเมริกา จูนก็เลยสมัครวีซ่า Resident ตัวนี้ที่นิวซีแลนด์ไว้ด้วยค่ะ โดยมีเหตุผลว่า เออ ถ้าเกิดที่อเมริกาไม่ได้ แล้วถ้านิวซีแลนด์ได้ อย่างน้อยฉันก็มีที่ให้ฉันอยู่ทำมาหากินที่นี่ได้ค่ะ จูนก็เลยสมัครวีซ่าตัวนี้ไปโดยที่ไม่ได้คาดหวัง แล้วก็ไม่ได้รอคอยอะไรเลยนะคะ เพราะตัวจูนเองอย่างที่บอกค่ะว่าไปรอวีซ่าที่อเมริกามากกว่าค่ะ ทีนี้การยื่นสมัครวีซ่าที่นิวซีแลนด์ก็ดำเนินผ่านไป Process ที่อเมริกาก็ดำเนินไปด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าทางนิวซีแลนด์เนี่ยดันให้วีซ่า Resident จูนมาเร็ว แล้วก็อนุมัติก่อนที่วีซ่าอเมริกาจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้จูนก็เลยมีสถานะเป็น Resident ค่ะ ตัวจูนเองนะคะที่มาพูดคุยคลิปนี้ให้ใครหลายๆคนฟังเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่อยากที่จะมาแบบอวดอ้างหรืออะไรเลยนะคะ แต่จูนอยากที่จะมาบอกกล่าวให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะว่าการที่เรามีความตั้งใจหรือว่ามีเป้าหมายอะไรใดๆแล้วนะคะ ถ้าเรามีการคิดว่าเอ้ยเราอยากได้อะไรแล้วเราควรจะทำอะไร แล้วเราควรจะไปติดต่อใคร แล้วเราควรที่จะถามคำถามอย่างไรนะคะ จูนเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะช่วยหล่อหลอม จุดนำทางนะคะนำทางให้เราไปสู่จุดหมายปลายทางได้สำเร็จค่ะสำหรับตัวจูนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังรอวีซ่าอเมริกาอยู่ค่ะ ตัวจูนเองยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ตอนนี้ค่ะ ว่าตัวจูนเองจะเลือกอยู่ที่อเมริกา หรือว่าจะเลือกอยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะ ก็ขอให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ตอนที่ ไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นก็ค่อยว่ากันก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจูนขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะให้จูนมาเล่าหรือเมาท์มอยอะไรใดๆอีก ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเช่นกันค่ะ เดี๋ยวตัวจูนเองเนี่ยจะไปหาข้อมูลนะคะ แล้วก็เอามาเมาท์มอยให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามฟังคลิปนี้จนจบค่ะ คลิปนี้อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรเลย แต่จูนก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์หรือเป็นจุดนำทางให้ใครบางคนที่สนใจอยากจะย้ายประเทศไปอยู่ที่อเมริกาได้เช่นกันนะคะ วีซ่าที่จูนพูดถึงก็คือวีซ่ากรีนการ์ด อี บี ทรี ค่ะ หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ติดตามฟังคลิปจนจบค่ะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ